คาวาซากิได้เปิดตัวรถรุ่นใหม่นะครับ อย่าง KLX สามร้อย รถวิบากนะครับ แล้วก็ KLX สามร้อย SM ในรถสาย motard นะครับ ที่ถือว่าเป็นสเปคที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ทั้ง สอง รุ่นนะครับจะมีพื้นฐานร่วมกันนะครับ รวมถึงในส่วนของโครงสร้างที่จะเป็นแบบ perimeter frame นะครับ ที่เหมือนกับ KLX สามร้อยอาร์ แต่ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของ subframe ท้ายใหม่เป็นแบบ Single Cradle ครับ เพื่อแยกส่วนผลิตจากเหล็กท่อที่แข็งแรง และยังมีการปรับในเรื่องของ swing arm ที่ผลิตจากวัสดุอลูมิเนียมน้ำหนักเบาครับ แต่ว่าทนทานทั้งในเรื่องของแรงบิด แล้วก็การขับขี่ด้วยนะครับ เครื่องยนต์ทั้ง สอง รุ่นจะมาในพิกัด สองร้อยเก้าสิบสอง ซีซี หนึ่ง สูบ สี่ จังหวะ ระบายความร้อนด้วยของเหลวครับ แล้วก็มีการปรับปรุงในเรื่องของระบบการจ่ายน้ำมันหัวฉีดแบบ อี เอฟ ไอ แบบใหม่นะครับ ซึ่งจะใช้ระบบเดียวกับที่ทำงานบน Versys สามร้อย เอ็กซ์ นั่นเอง ทำให้มีแรงม้าสูงสุดมากถึง สามสิบสาม ตัว แล้วก็แรงบิดสูงสุดมากถึง ยี่สิบแปดจุดสาม นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าเป็นสเปคที่แรงเอามาก ๆ เลยทีเดียวครับ ราคาครับในอเมริการุ่น KLX สามร้อย นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท แล้วก็ตัว KLX สามร้อย SM ที่เป็นแบบ motard นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สองแสนสี่หมื่นสองพัน บาทด้วยกัน